สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสวนทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ กับสวนผักหลังบ้านของเราที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บผักนะคะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้นะคะ ตอนนี้ผักเราก็เหลือไม่มากแล้วค่ะทุกคน เก็บทานได้เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวหมด ชุดนี้ก็ คงต้องรอปีหน้าแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ส่วนหลังบ้านของเราที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะทุกคน ผักที่ปลูกได้ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกสลัดนะคะ นี่ก็เป็นสลัด นี่เป็นขึ้นช่ายเป็น celery ที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ อันนี้ปลูกใส่กระถางไว้ คะน้าใบหยิกค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนไปเก็บผักกันนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรกับสวนนะคะทุกคนคือต้องปล่อย อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างของกรีนเฮาส์ของเรานะคะ ก็จะเหลือพริก เยอะมาก ที่เพื่อนเห็นนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บโหระพากัน เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปผัดใส่เนื้อนะคะ ลงมามาจะเก็บผักลูก ที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ก็คือพริกนะคะ พริกชุดนี้เราปลูกในกระถาง เดี๋ยวนี้เขาก็สุกเดี๋ยวเราจะเก็บลูกที่เขาแดงไปตากแห้งไว้นะคะ เอาไปทำกับข้าวค่ะ นี่เป็นพริก super hot นะคะทุกคน เขาก็เริ่มหนาวแล้วแต่ว่าเขาก็ยังดอกเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บที่เขาแดงๆนี่ก่อน อุ๊ร่วง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะทุกคน ขึ้นช่ายที่เราปลูกในกระถาง เดี๋ยววันนี้เราจะตัดไปทำกับข้าวเหมือนกันนะคะ เซลเลอรี่นี่เขาปลูกง่ายนะ ปลูกครั้งเดียวก็สามารถเก็บทานได้เรื่อยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาจะแตกกอออกมาใหม่นะคะ เราเก็บ อันนี้ก็ตัดไปหลายรอบแล้ว ปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บทานได้เรื่อยๆค่ะ เนี่ยปีละครั้ง ตั้งแต่ ฤดูใบไม้ผลิจนถึงฤดูใบไม้ร่วงเลยเนี่ย นี่ค่ะ ทำกับข้าวได้หลายเมนูนะคะ ส่วนมากเราจะเอาไปทำซุปนะคะ เอาไปใส่กับพวกเป็นซุปผักอะค่ะ เนี่ย เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปผัดรวมกับมะเขือเทศ แล้วก็พวกแครอท แล้วก็ทำเป็นซุปนะคะ ส่วนกระถางนี้จะเป็นแครอทนะคะทุกคน แครอทที่เราปลูกในกระถางค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปทำกับข้าว เนี่ย หัวเขาจะไม่ใหญ่ อันนี้เราตัดยอดเขาออกเพราะว่าเขาเป็นเพลี้ย นี่ค่ะ ถ้าเราตัดออกเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ นี่เราจะเอาไปทำซุป เย็นมาก ผักที่สวนเราตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ ตะไซค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บสลัด ข้างในนั้นจะเป็นสลัดนะคะ อันนี้เป็นโซนด้านข้างนะคะ ตอนนี้มะเขือเทศของเราก็ตาย แห้งเลย เริ่มหนาว ก็จะเหลือเป็นพริกนะคะที่อยู่ข้างล่าง เราปลูกไอ้นี่นะ ฟักทองแต่ว่าอุ๊ยมันก็เริ่มมีลูกมาแล้วนะ แต่ว่ามันจะทันหนาวไหมเนี่ย ปลูกฟักทองด้วยค่ะทุกคนแต่ว่า มันก็ติดลูกนะ แต่ว่ามันจะทันหนาวไหมเนี่ยนี่นะคะ ลูกฟักทองของเราเริ่มติด <laughs> ลูกเล็ก เป็น butterhead เนี่ย คงจะไม่ทันหนาวแน่เลย นี่เป็นพริกหวานนะคะ พริกหวาน พาลูกไปซ้อมฟุตบอลกลับมาแล้ว ทัวร์ <laughs> เดี๋ยวต้องหาเวลามาทำความสะอาดข้างหลังแล้วค่ะ มันมีหลงเหลือให้เก็บ ถั่วแขก มันคงหนาวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องหาเวลามาทำความสะอาดตรงนี้แล้วอ่ะ ดูสิ รกมาก ดอกกุหลาบของเราเลย เดี๋ยวจะซัก กับสายไฟเลย ไปค่ะทุกคนได้ผักแล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกัน เที่ยงพอดีเลย พ่อกับลูกเขากลับจาก เตะฟุตบอลละอันนี้